สวัสดีครับ พบกันนะจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ได้คิวทดสอบสักทีกับทริป Volvo อี เอส เก้าสิบ ต้องขอบอกว่าตอนเปิดตัวแล้วก็เราเห็นมิติตัวรถความสวยงามเส้นสายการออกแบบนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้ที่เป็นมีความทันสมัยครับตามสไตล์ Volvo แต่ว่ายังแฝงความมินิมอลแล้วก็แฝงถึงเรื่องธรรมชาติเอาไว้ในทุกส่วนของตัวรถเลยก็ว่าได้นะครับ แต่วันนี้เราอาจจะยังไม่ถึงขั้น full review หรือว่าทดสอบเรื่อง range ระยะทางอัตราสิ้นเปลืองอะไรมากมายนักนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะลองเลยก็คือเรื่องช่วงล่างครับ แล้วก็เรื่องสมรรถนะของตัวรถ handling การขับขี่การ suspension ของตัวรถ แล้วก็การใช้งานในหลากหลายส่วนเนี่ยว่าตัวรถเขาจะ ใช้งานแล้วเป็นอย่างไรนะครับ พอเราใช้งานจริงเนาะตอนนี้เรากำลังขับกลับจากเขาใหญ่นะครับ กลับไปกรุงเทพเนาะเราก็ลองดูว่าเออ range ระยะทางที่เราขับนะครับ รวมทั้ง อัตราสิ้นเปลืองคร่าวๆที่เราใช้งานกับตัวรถเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะก็ขามาพี่เบิ้มขับนะครับ ตอนขามาเนี่ยระยะทางตัวรถมันประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ กับแบตเตอรี่สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอถึงเขาใหญ่ระยะทางเหลือ สามร้อยสามสิบ แล้วก็แบตเตอรี่เหลือสักประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ราวๆนี้นะครับ ก็ถามว่าหายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าโลเนี่ยโอเคไหมก็ พอรับได้แต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยค่อนข้างมากกว่าปกติ เพราะว่าหนึ่งเลย รถไม่มีฟิล์มนะครับ แล้วก็เราเปิดแอร์ประมาณ ยี่สิบ องศาครับ แล้วพัดลมแรงมาก เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากจริงๆนะ โอเค มาลองกันดีกว่านะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวนี้เขาเอาเข้ามาเป็น single motor เนาะก็คือขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองครับ แล้วก็จะแรงม้าอยู่สักประมาณ สามร้อยสามสิบสาม สี่ร้อย กว่านิวตันเมตร ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะ ศูนย์ถึงร้อย หกจุดหก วิ ก็รถเนี่ยยาว ห้า เมตรครับ ฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร โคตรยาว ยาวมากนะครับ รัศมีวงเลี้ยว ถ้าอิงตามสเปคเนี่ยคือ สิบเอ็ดจุดแปด เมตร โอ้โห โคตรยาวนะแล้วก็คือพอมันเป็นรถที่เน้นเรื่อง comfort ครับ เน้นเรื่องความสะดวกสบาย ไม่ได้เน้นแบบ มุดอะไรขนาดนั้น แต่เมื่อกี้พี่เบิ้มขับมาก็ลองสมรรถนะดู โอ้ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ผมบอกได้เลยว่ามันมีความ firm ครับ มันมี handling ที่เป็น ก้ำกึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี กับรถซีดานนะอยู่ในคันนี้คันเดียวนะครับ และรวมทั้งสิ่งที่โดดเด่นของตัวรถเลยคือการเก็บเสียงของเขาครับ ถ้าเพื่อนๆอย่างตอนนี้เราใช้ความเร็ว เก้าสิบ กว่าใช่ไหมครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงลมปะทะมาภายในห้องโดยสารเลย แล้วก็อย่างตอนที่พี่เบิ้มขับเมื่อกี้ผมนั่งหลังนะครับ ในความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ยังแบบเข้ามาแบบฟืดๆฟืดๆนิดๆหน่อยๆนะครับ จะมีแค่แบบเสียง ล้อทางด้านซุ้มล้อนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยจะมากกว่า ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีมากๆนะฮะ แล้วก็ ช่วงล่างของเขาเนี่ยอันนี้ผมไปสอบถามมาแล้ว คือตัวรถเนี่ยเขามีระบบอ่า Google Built-in เนาะโดยการใช้ตัว Snapdragon เนี่ยในการประมวลผลครับ แล้วก็ทำการสั่งการคิดคำนวณเกี่ยวกับเรื่องจอกลางนะ แต่ระบบของตัวรถนะครับที่เป็น NVIDIA AGX ORIN ตัวนี้เนี่ยสำคัญครับ เพราะว่ารถมีกล้องถึง เจ็ด ตัวครับ แล้วก็มีตัวเซนเซอร์อีก แล้วก็มีเรดาร์อีก สิบสอง คือเออเป็นอัลตราโซนิกนะครับ คือเยอะมากแล้วก็ทำให้เขาอ่านเนี่ยรัศมีค่อนข้างไกลครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ฟันธงนะว่ากี่เมตรเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ผมดูการจับตัวรถเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วครับ ผมลองในระบบช่วยขับขี่ Adaptive Cruise Control Lane Assist เนี่ยก็ทำงานได้ไวมากๆครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่เขาใส่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วผมลองเล่นดูว่าเอ้ย ดีว่ะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยในรถยนต์ของ Volvo นะครับ ก็จะมีแค่ One Pedal เนาะแล้วก็ไม่สามารถปรับอะไรได้เลย แต่ครั้งนี้ครับเขาใส่มาก็คือตัวแป้น Paddle Shift เป็นแบบออโต้นั่นเองครับ เราจะเห็นมีอยู่สักประมาณ สอง ค่ายแล้วกันในฝั่งรถของยุโรปนะ ใส่มาก็คือการ Regen หรือว่าระบบ One Pedal เป็นออโต้เนี่ยก็คือเขาจะอิงตาม โดยการจับเซ็นเซอร์ทางด้านหน้ารถนั่นเองครับ แล้วก็อ่านกับรถทางข้างหน้าเนาะซึ่งมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเวลาเพื่อนๆขับมาแล้วเพื่อนๆปรับเป็น One Pedal Auto เนี่ยเขาจะทำการอ่านครับ แล้วก็สมมติว่าไม่มีรถข้างหน้าเขาก็จะปล่อยให้รถไหล ตามความเร็วไม่ได้มีการฝืนไม่ได้มีการ regen ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่เมื่อไหร่ เจอรถข้างหน้า สมมติผมเร่งไปแล้วผมผ่อนเนี่ยเขา regen ให้ผมเองอัตโนมัติแล้วก็ค่อยๆชะลอแบบเนี้ยเห็นว่าผมไม่แตะเบรกนะเพื่อนเห็นว่าเขาดึงแล้วก็อ่านกับรถข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วมากๆครับ อันนี้ก็เป็นความฉลาดที่เขาใส่มาแล้วทำให้คนขับรถเนี่ยแก้อาการเวียนหัวในการขับรถไฟฟ้านั่นเองครับ อันนี้เป็นข้อดีที่ทาง Volvo เขาใส่มานะครับอืมเนี่ยเห็นว่าผมจะปรับเป็น Regen Auto อยู่ตลอดเวลา คือที่จริงเนี่ยเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็น Paddle ก็คือเนี่ยผมปล่อยมันจะหน่วงแบบบางคนไม่ชอบก็คือจะหน่วงหนักนะครับ หรือว่าเราก็ทำการปิดไปก็ได้ก็คือทำให้รถไหลไปเรื่อยๆได้เลยนะ แต่เนี่ย Regen Auto มันง่ายจริงๆ อีกอย่างหนึ่งตอนแรกอ่ะผมแบบหามากก็คือเราหาปุ่มกล้องไม่เจอครับ คือตรงพวงมาลัยอ่ะเขาเซตมาดีแล้วมันแบบ clean จัดๆเลย ก็คือมันมีแค่ปุ่มฟังก์ชันปรับของตัวรถคำสั่งเสียงแล้วก็เกี่ยวกับการตั้งค่าของตัว Pilot Assist ของระบบช่วยขับขี่นะครับ อยู่ทางด้านนี้ ซึ่งใจจริงอ่ะผมอยากให้เขามีคีย์ลัดครับ กลายเป็นว่าทุกอย่างของตัวรถไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ การปรับตั้งค่าต่างๆ การ ปรับตัวม่านทางด้านบนเนี่ยม่านไฟฟ้านะครับที่มันทึบแสงเนี่ยมันไปอยู่ในจอหมดเลย แล้วเพื่อนๆต้องเข้าไปถึงสอง step ก็คือต้องกดตัวรูปรถครับ แล้วก็ค่อยไปกดคำสั่งว่าเราจะต้องการเปิดอะไร กลายเป็นว่า คือมันไม่ได้มีคีย์ลัดอะแล้วไอ้คีย์ลัดข้างๆเนี่ยมันไม่สามารถ set up ได้หรือว่าตั้ง key shortcut ตามที่เราใช้งานได้ครับ ไอ้คีย์ทางด้านข้างที่เป็นการปรับ one pedal หรือระบบไล่ฝ้าหรือ drive mode ตรงนี้เนี่ยเขาจะสวิปกันกับตัวกล้อง สามร้อยสิบ องศาครับ ซึ่งตัวกล้อง สามร้อยสิบ องศาเนี่ยเขาจะทำงาน ไม่เกิน ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเขาก็จะตัดการทำงาน แล้วก็ตัวระบบตรงนี้เนี่ยเขาจะสวิปเปลี่ยนเป็น one pedal แทนกล้อง สามร้อยสิบ องศานั่นเองครับ อันนี้ก็ แอบงงๆนิดนึงนะ แต่พอใช้ไปผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะคุ้นชินแหละ แล้วก็เรื่องระบบช่วยถอยจอดอะไรพวกนี้เรายังไม่ได้ลองนะครับ แต่ว่ากล้อง คือเขาเป็นกล้อง top view สามร้อยสิบ องศาที่สามารถหมุนได้ แต่ว่า ผมลองใช้ดูมันแอบดูยากนะ แอบดูยากนิดนึงเลยก็ว่าได้นะครับ คือ ด้วยความการออกแบบดีไซน์ของตัวตัวจอกลางเนี่ยมันเป็นแบบตั้งนะครับ มันก็เลยอาจจะจำกัดถึงเรื่องการออกแบบกล้องอะไรก็ว่ากันไปเนาะ อันพวกนี้มันต้องใช้ ระยะเวลาแล้วก็ใช้ความคุ้นชินนะครับ ถึงจะใช้งานได้เนาะ โอเค เรามาลองสมรรถนะกันดีกว่านะ พร่ำไปเยอะอยู่พอสมควรนี่ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าการปรับระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยที่เขาไม่ได้อิงตาม Google Map นะครับ Google Map มีหน้าที่อ่านเกี่ยวกับเรื่องระยะทางแล้วก็ range ที่เราจะไปถึงของตัวแบตเตอรี่เนี่ยว่าจะถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการปรับช่วงล่าง FSD ของเขาที่เป็น Dual Chamber แล้วก็ปรับเป็น เรียกได้ว่าเป็น second หรือ millisecond เลยก็ว่าได้ที่สามารถปรับแล้วก็อ่านตามค่าพื้นถนนณ real time ตอนนั้นได้เลยนะครับ ก็คือเขาจะอ่านแล้วก็ทำการปรับ นุ่มแข็งตามระดับแบบนี้สามารถอ่านได้ถึง ห้าร้อย ล้านครั้งต่อวินาทีคือจะเยอะไปไหน <laughs> แต่ว่าเท่าที่ผมลองในถนนต่างๆเนี่ยเนี่ยอย่างตอนนี้เราวิ่งเส้นเขาใหญ่สระบุรีอะไรพวกเนี้ยถนนขรุขระค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็เราใช้เราปรับช่วงล่างเป็นแบบ comfort เนาะมันก็จะมีความนุ่ม แต่พอเมื่อไหร่เพื่อนๆกด แล้วก็ ทางเรียบเนี่ยโอ้แน่นแล้วก็เกาะอยู่ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันเจอทางขรุขระเนี่ยก็ยังมีความนุ่มสอดแทรกมาอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ อืมถือว่าช่วงล่างเซ็ตมาดีนะ แล้วก็พวงมาลัยเราขนาดเราปรับ อ่ะ อันนี้เป็นแบบ firm นะครับ ก็มีความหนักแน่นแล้วก็ใช้งานควบคุม control ได้ค่อนข้างแม่นยำ แต่ผมบอกนิดนึงตามสไตล์รถไฟฟ้าครับ มันจะมี สิ่งหนึ่งที่คนขับรถไฟฟ้าต้องพึงระวังนะ ถ้าคุณกระทืบคันเร่งหรือว่าแบบ kick down แรงๆนะครับ ท้ายเนี่ย มันจะมีอาการสลิปนิดหนึ่ง traction เข้ามาทำงานให้เราเห็นเลยนะ ด้วยแรงม้ากับแรงบิดที่มันค่อนข้างเยอะครับ แล้วเขาก็แทบจะไม่รอเลยเนาะอืม เนี่ยเรากดไป นะขึ้นเร็วมากครับแล้วก็เนี่ยคุณขับในความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบคุณยังไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวรถมันจะเร็วอะไรแล้วก็ position การนั่งเนี่ย ผมว่าคนขับขี่ชอบครับเพราะว่าเวลาเรานั่งมันจะเหมือนกันกับเรากำลังขับรถซีดานเลยก็ว่าได้เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับลงได้ต่ำเยอะมากนะครับแล้วก็อ่ะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมมันก็เนี่ยปรับลงได้ระดับหนึ่งแล้วก็ระดับสายตาเราจะอยู่ประมาณกลางของ กระจกนะครับทำให้เวลาเราขับขี่เรารู้สึกแบบมั่นใจนะฮะนี่ โห handling ดีนะแล้วก็ suspension ดีนะครับนี่เห็นไหม แต่ก็พอเราปรับนุ่มเนี่ยมันจะมีอาการแบบ นิดนึงอ่ะประมาณจังหวะนิดๆนะครับให้เรามันมีความ comfort แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ่อโอเคไปกับเขานะฮะนี่ นี่เราให้ดู handling คร่าวๆนะฮะ นี่ฮะพอเจอทางที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็ยังซับแบบซับแล้วซับอีกเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีอาการแบบ เอ่อ แถๆออกนิดนึงเพราะว่า ตัวรถเนี่ยค่อนข้างหนักครับหนักสองตันเก้าโคตรหนัก กับ Battery เอ่อ capacity ที่เราแบบสามารถใช้ได้มันอยู่สักประมาณแปดสิบแปดกิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะส่วนเรื่องอย่างที่ผมบอกเรื่องการชาร์จแบตหรือเรื่องเอ่อ range ระยะทางที่เขาเคลมไว้ว่าเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันว่าตัวรถเนี่ยจะทำได้ถึงขนาดไหนนะฮะแต่เนี่ยเพื่อนๆดู handling ดีโอ้โหโค้งแบบ จับแบบอื้อหือ โคตรดี ยังติดนุ่มนิดนึงนะครับแต่ว่า ระบบช่วงล่างแล้วก็ระบบรักษาเสถียรภาพของตัวรถเนี่ยเขาพยายามเข้ามาช่วยเหลือเราอยู่ตลอดตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะฮะนี่ ใช้ได้ใช้ได้โห ขับสนุกกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ ส่วนตัวพวกตรง พวงมาลัยนะครับเขาก็ยังใส่มาเป็นแบบ Key Function เป็นเหมือนทัชตรงเนี้ยมันจะขึ้นคำสั่งในหน้าจอนะครับว่าเรากำลังจะเลือกอะไรหรือกดอะไรนะครับ แล้วเราก็ค่อยกดลงไปอีกทีนึงนะแต่ตรงเนี้ยผมแอบเสียดายนิดนึงตรงที่ว่า พลาสติกหรือว่าน้ำหนักหรืองานประกอบเนี่ยมันยัง มันดูไม่แน่นมันดูแบบกึบๆไปหน่อยอ่ะมันดูแบบหลวมๆนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมี A แล้วก็เป็นพวงมาลัยอยู่นะครับซึ่งระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ Pilot Assist เนี่ยเราดันลงแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บ อ่ะไม่ยอม อ่ะได้แล้ว แล้วก็เราใช้คำสั่งดันตรงนี้ขึ้นนะครับกดแค่ลงไปแล้วก็อย่างเงี้ยมันเป็นการบวกลบทีละห้าเนาะแล้วก็ถ้าขึ้นรูปพวงมาลัยเขาก็จะทำการควบคุมให้เราแล้วนะครับแต่ว่า Lane Change Assist เนี่ยมีด้วย จริงเหรอเฮ้ยมีมี Lane Change ได้ด้วยไหนลองใหม่สิ ไม่ยอมนะฮะเขาอาจจะอ่านว่ามันดู ไม่ปลอดภัยนะอ่ะเราเราลองหักไปอ้าว มี lane change ด้วยคือ lane change ของเขาเนี่ยเราต้องจับพวงมาลัยแล้วก็ทำการ แบบประคองนะครับเดี๋ยวผมลองใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมตกใจเลยก็คือ เอ่อเขาใส่ระบบช่วยเหลือผู้ขี่ตอนหมดสติมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ อ่ะอ่า lane change นะฮะแล้วเราก็ช่วยเขาหักนิดนึงเนี่ย มี lane change ให้ด้วยเอาละสิ นี่แล้วเขาก็กลับมาอยู่ในช่องแล้วเขาก็จะวิ่งตามช่องจราจรให้นะครับว้าวอันเนี้ยดีคือให้มาด้วยเนาะ โอเคแล้วก็เมื่อกี้ผมลองปล่อยจนแบบที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ตัวระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยหรือ Pilot Assist เขาทำการเปิดไฟฉุกเฉินครับแล้วเขาก็ตัดการทำงานแล้วก็รวมทางเขาชะลอรถให้ครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าให้เราหรือว่าจอดกลางถนนนะอืมแต่ว่าการใส่ เรดาร์มาใส่กล้องมาแบบนี้ผมว่าเขาน่าจะ ช่วยแหละเดี๋ยวถ้าไว้มีโอกาสอ่ะเราจะลองให้ดูว่าระบบเขาทำได้ถึงขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นทริปคร่าวๆแล้วก็ พามาลอง handling มากกว่าเนาะนี่ โหแต่ ใช้ได้เลยช่วงล่างของตัวรถการ suspension ผมว่าความที่ เพื่อนๆชอบรถที่นุ่มนวลแต่แบบซิ่งได้ แบบช่วงล่าง firm แบบเนี้ยผมว่าหลายคนชอบครับเพราะว่าบางแบรนด์อาจจะติดนุ่มบางแบรนด์อาจจะติดย้วยไปหน่อยแต่อันเนี้ยมันอยู่แบบ นิดนึงนิดเดียวเท่านั้นที่มันมีติดย้วยนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ถ้าเวลาเราจะยกเลิกระบบ Pilot Assist เนี่ยให้เราดันลงนะไม่ใช่ดันขึ้นนะครับถ้าดันขึ้นมันจะเป็นการอ่านว่าเราจะเปลี่ยนเกียร์นะครับให้เราดันลงปึ้งนี่ระบบยกเลิกแล้วเนาะโอ้โห แล้วก็เมื่อกี้ผมลองฟังตัวชุดลำโพง Bowers and Wilkins ของเขานะครับยี่สิบห้าตำแหน่ง หนึ่งพันหกร้อยสิบ วัตต์โอ้โหเสียงคือมาเป็นมิติมิติเลยนะครับสามารถปรับ Equalizer ได้แต่ว่าผมยังหาตัวที่เป็น preset ไม่เจอนะที่มันเป็นแบบพวก Home Theater หรืออะไรก็ตามนะครับเหมือนใน Volvo ยุคสมัยก่อนเนาะแล้วก็ อาจจะมีผมมีความรู้สึกว่าเสียงคนร้องชัดเสียงเครื่องดนตรีชัดครับแต่เสียงเบสเนี่ยมันลึกแต่ไม่มากแล้วก็มันดูแห้งไปนิดนึงอยากให้มันมีมิติความลึกที่ชัดกว่านี้ครับมันเป็นมิติความลึกที่แอบแห้งไปนิดนึงนะฮะ โอเค ส่วนอื่นๆ ผมว่าอ่ะขอชมเบาะอีกสักนิดนึงคือเบาะที่ผมบอกไปก็คือทุกส่วนเนี่ยมันจะโอบกระชับผมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น bucket seat ที่รองต้นขาและที่รองต้นขาสำหรับผู้ขับขี่เนี่ยเราสามารถ ปรับทางด้านล่างแล้วก็ดึงออกมาได้ครับทำให้คนขายาวหรือว่าคนตัวสูงนั่งแล้วมี position ที่ สบายนะครับ รวมทั้งพวกระบบ massage หรือการปรับของตัวเบาะเนี่ยมันจะใช้การหมุนของตัวข้างเบาะครับ หรือกดปุ่มลงไปจะเป็นการปรับของตัวระบบนวดกับ adjust ของตัวเบาะนั่นเองครับ ก็คือเขาพยายามลดทอนในการใช้งานส่วนต่างๆนะครับ ก็เลยทำให้มันมีแค่คีย์กลมๆตรงนี้ แต่คีย์กลมๆตรงข้างเบาะเนี่ยสามารถปรับอะไรได้หลากหลายมากๆครับ อืม แล้วก็ตัวจอกลางนะครับ ตรงนี้เราสามารถกดเพื่อดู เลขไมล์อย่างเดียว กดเพื่อดู map ได้ครับ ซึ่งเขาจะ sync กับจอกลาง โดยที่เราไม่ต้องไปล้าสายตานะครับ ตัว Head Up Display ผมไม่แน่ใจว่าจะมีโชว์ถึงขนาดนั้นหรือเปล่า แต่เขาก็มีนะบอกว่าคุณกำลังต้องเลี้ยวไปทางนี้นะ เลี้ยวทางนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกถึงขั้นเส้นทางว่าคุณ เป็นเส้นเลยอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งจะเป็นการอ่านกับรถคันข้างหน้านั่นเองครับ อืมเนี่ยเห็นป่ะในหน้าจอเขาจะมีบอกเลยว่าอ่าเดี๋ยวนะฮะ ในหน้าจอเขาจะมีบอกเลยว่าเป็นอ่าระยะทางกี่กิโลเราต้องตรงไปหรือเลี้ยวอะไรอย่างนี้นะครับ บอกทั้งหมดเลยเนาะ เนี่ยปุ่มไฟฉุกเฉิน อีกสิ่งหนึ่งที่ผม รู้สึกได้เลยว่าปุ่มไฟฉุกเฉินมันควรที่จะอ่ะมันมีนี่ด้านบนนะครับ เราไปโฟกัสแต่อยู่ในจอเดียวเห็นปะ <laughs> ด้านบนมีนะครับ แล้วก็การปรับของตัวฝ้าเนี่ยเราต้องกด สอง สองจังหวะมันถึงจะปรับได้นะครับ อืม แอบ แอบยากนิดนึง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกการปรับ adjust พวงมาลัยกระจกมองข้างหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันต้องเข้าหลายจังหวะครับ แล้วเราก็ค่อยปรับได้ บางคนก็อาจจะมองว่า เฮ้ย คุณก็ปรับให้เสร็จก่อนขับขี่สิ เอาจริงๆ พอขับไปสักระยะหนึ่งอ่ะ เราจะอาจจะต้องปรับตัว หรือบางคนก็ไม่คุ้นชินก็ ปรับเท่าที่เราจะปรับได้เนาะ อืม ส่วนอื่นๆ อ่า เบาะข้างหลังนะครับ ผมก็อาจจะทำคลิปแยกออกมานะว่าการนั่งข้างหลังเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า แอบเสียดายนะ แล้วก็แอบเสียดายตรงที่ว่า คือก็สอบถามแหละ โดยปกติทาง Volvo นะครับ มักจะ ติด หรือว่าใช้ แอร์ทางด้านโครงเสา B เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเอาเอาจริงๆตรงกลางอ่ะมันไม่พอ พอตรงตอนนี้มันมีช่องก็จริงครับ แต่ว่ามันเป็นช่องไล่ฝ้า มันไม่ใช่ช่องแอร์ ผู้นั่งตอนหลังเนี่ย ตอนเนี้ย เออ อย่างตอนที่ผมนั่งมา ผมเปิดแอร์ยี่สิบ เปิดเป่าตัว ventilation ด้วยนะ แล้วก็ด้านบนก็ปิดตัวทึบแสงนะ ผมยังรู้สึกว่ามันร้อนครับ มัน มันอาจจะต้องติดม่านเพิ่ม หรือว่าอาจจะต้องติดฟิล์มช่วยได้นะครับ อืม โอเค ส่วนอื่นก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะ เพราะว่าใจจริงก็เดี๋ยวไว้เราทำคลิปเต็มให้ดูว่า range ระยะทางจะได้เท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวเราลองกด ตัวไอ้นี้ให้ดูปึ๊บ อย่างตอนนี้เราขับมา ยี่สิบแปด กิโลนะครับ อัตราสิ้นเปลือง สิบเอ็ด ถามจริง สิบเอ็ด เหรอ โอ้ อุ้ย ทำไมประหยัดจัง <laughs> เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายนะครับ ก็เลยเอ่อกินประมาณนี้ แต่เมื่อไหร่เนี่ยที่เราดับรถครับ ล็อกรถ ตัว current trip ครับ เขาจะรีเซ็ตเลยนะครับ เราอาจจะต้องไป sync last charge เอาอะไรอย่างนี้เนาะอืมแต่เดี๋ยวเราดูปลายทางแล้วกันว่าพอ ระยะทางที่เราขับขี่ทั้งไปและกลับเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอืมแต่เราก็ดู consumption ได้นะว่าอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่ล่ะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สองร้อยห้าสิบกิโลนะฮะอืม ก็ประมาณนี้ละกันอ๋อแต่ว่า consumption real time อ่ะมัน สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็หนึ่งเลยรถคันใหญ่ครับ เราเปิดแอร์ฉ่ำขนาดนี้ กินประมาณนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าใช้ในเมืองหรือว่าขับทางยาวๆ โดยที่เราไม่ได้แบบกดบ่อยๆ เนี่ย ผมว่าเขาจะน่าจะทำตัวเลขได้ดีกว่านี้นั่นเองครับ ก็ ประมาณนี้แหละและเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว พูดมาเยอะมาก ก็ขอขอบคุณทาง Volvo ประเทศไทยนะครับ ที่ชวนเรามาทดสอบรถดีๆ แบบนี้นะครับ อนาคตหรือว่าถ้ามีโอกาสเราจะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับในวันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย